เป็นองุ่นป่าที่มันเคยอยู่ในดินนะครับ ต้นมันแคระ แกน ตรงนี้มันเป็นตอมะยมนะครับ เพราะว่าผมเพิ่งหั่นแกนมัน แต่ว่าต้นมันยังไม่ตายไม่สนิทนะครับ รากมันก็ยังแย่งอาหารตัด เอาขึ้นมาใส่ในกระถางดีกว่านะครับ สวัสดีเพื่อนๆที่ ชอบปลูกนะครับ รักในการปลูกนะครับ ตอนนี้เพื่อนๆอยู่กับช่องตู่ลิมิเต็ดนะครับ ช่องที่เป็นคนบ้าปลูกนะครับ ชอบปลูก กินบ้าง ได้กินบ้าง ไม่ได้กินบ้างก็ช่างหัวมันนะครับ <laughs> สำหรับวันนี้นะครับ ผมก็อยู่ที่หน้าบ้านนะครับ ผมก็ ตอนนี้ผมก็ เอายางมาตัดอีกแล้วนะครับ ชอบตัดแต่ยางนะครับ ตัดยางแล้วก็ ตรงนี้ เป็นต้นองุ่นป่านะครับ นี่ ต้นองุ่นป่า ครับย้อนแสงนิดนึง ต้นองุ่นป่า ซึ่ง ก่อนหน้านั้นผมเอาลงดินไปแล้วนะครับเนี่ยครับ ก่อนหน้านั้นผมเอาลงปลูกที่ดินแล้ว แต่รู้สึกว่ามันโดนแย่งอาหารจาก ตอมะยมที่ยังไม่ตายเท่าไหร่ แต่ตอนนี้รากมันก็เริ่มเดินนะครับ เห็นไหมครับ รากขาวๆมัน แต่ว่า ถ้าหน้าฝนเนี่ยมันอาจจะ แฉะไปนะครับ ต้นองุ่นมันไม่ชอบน้ำแฉะเท่าไหร่ ผมก็เลย เอา ตัดยางรถอีกแล้ว ตัดอีกแล้วนะครับ ยาง ตัดยางอีกแล้วนะครับ เส้นสุดท้ายแล้วมี4เส้นตัดไปแล้วนะครับ แล้วก็ เตรียมดินเรียบร้อยนะครับ ก็ใส่ดินไม่เต็มนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวจะค่อยๆเติมปุ๋ยเติมอะไรเดี๋ยวมันก็คงจะติด ใส่ลงไปเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวก็จะยก ต้นตรงนี้นะครับ จะยกมาใส่นะครับ ผมก็จะยก เอาต้นมันมาใส่ในนี่นะครับ แล้วก็เอาดินที่เตรียมไว้นะครับ ดินที่เตรียมไว้ก็จะเอาไว้ กลบตรงโคนนะครับ นี่เตรียมไว้แล้วนะครับ นี่ก็ต้นองุ่นป่านะครับ เดี๋ยว พอมันโตหน่อยผมก็จะเริ่มโอ้เฉาเริ่มเฉาแล้ว พอมัน ผมก็จะเดี๋ยวจะตัดอันนี้ทิ้ง ตัดใบทิ้งแล้วก็เหลือแต่ตอเขาให้เขาแตกตาใหม่ พอ สักหน่อยผมก็จะเอา กิ่งพันธุ์ดีมาเสียบยอดใส่ตอ นะครับ อันนี้เดี๋ยวก็จะเอาลงดินก่อนแล้วกันเนาะ เดี๋ยวมันจะเฉาไปมากกว่านี้นะครับ คือตรงนี้มันมีรากเขาอยู่แล้วนะครับ มันมีรากเขาอยู่แล้ว มัน รากเยอะซะด้วยนะ มีรากเขาอยู่แล้วดินก็เลยติดขึ้นมาเป็นก้อนนี้นะครับ นี่ก็จะเอาดินถมใส่นะครับ ข้างๆไปเรื่อยๆนะครับ ดินก็เดี๋ยวผมจะ สลับกับปุ๋ยคอกด้านข้าง มันก็กบ นะครับ ขั้นตอนนี้ก็ เอาดินใส่เรียบร้อยนะครับ ก็เดี๋ยวเอา แกบโรยนิดนึง แกบ แล้วก็ ใบไม้ อันนี้ใบไม้นะไม่ใช่ปุ๋ยนะ ไม่ใช่ปุ๋ยสูตร15นะ ให้ดินแห้งเกินไป นี่ เรียบร้อยนะครับเดี๋ยวก็รดน้ำ รดน้ำก่อน รดน้ำไม่ต้องแฉะก็ได้ ชื้นๆก็พอเพราะว่าองุ่นนะครับ มันไม่ค่อยชอบน้ำเท่าไหร่ ขอบชื้นๆก็พอนี่ก็ ตัด ทิ้งเลยให้มันแตกยอดใหม่ นะครับ ผมถอนออกแป๊บเดียวเหี่ยวแล้ว เหี่ยวไวมากเลย อากาศร้อนนะ ใบไม้ตรงนี้ทิ้งไว้เดี๋ยวผมจะไปกบ ขุดหลุมไปแล้วเดี๋ยวจะไปกบตรงนั้นนะครับ ทำปุ๋ย อันนี้ก็ตัดทิ้งนะ ตัดทิ้งไปเลย ให้มันแตกใหม่ ไม่ต้องกลัวมันตายนะครับ องุ่นป่าไม่ตายง่ายๆนะครับ ดูที่ฟักทองผม ดินตรงนี้ที่ผม ปรุงไว้แล้วนะ นี่ดินตรงนี้ โอ้สวยงามมากฟักทอง บึกอื้อนี่เองนี่ฟักทองญี่ปุ่น7 วัน 5 หรือ 6 หรือ 7 วันเนี่ยนะครับ นี่ สวยงาม ลองดูนะ ไม่ได้กินหรอกผมว่า แต่ผมชอบปลูก ส่วนองุ่นไส้มัดผมก็ใกล้จะได้กินแล้วนะครับ นี่ อีกพวงหนึ่ง ครับคลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับไม่มีอะไรมากก็แวะมาถ่ายให้เพื่อนๆดูนะครับว่า ตรงนี้มันเป็นองุ่นป่าที่มันเคยอยู่ในดินนะครับ เคยอยู่ในดินแล้วก็ นี่ครับ มัน ต้นมันแคระแกน ตรงนี้มันเป็นตอมะยมนะครับเพราะว่าผมเพิ่งหั่นแกนมันแต่ว่าต้นมันยังไม่ตายไม่สนิทนะครับรากมันก็ยังแย่งอาหารต้นองุ่นอยู่ผมก็เลย ไหนๆก็ มันยอดมันไหนๆก็ยอดมันเล็กกระจริงเดียวผมก็เลย ตัด เอาขึ้นมาใส่ในกระถางดีกว่านะครับแล้วก็คิดว่าต้นมะยมก็น่าจะตายจริงๆแล้วนะครับไม่น่าจะเหลือเพราะว่า ใบมันเริ่มร่วงแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวเอามาใส่กระถางมันจะได้ควบคุมน้ำได้ด้วยครับหน้าฝนนะครับถ้าเอาไว้ในดินมันจะแฉะเกินไปนะครับ ก็เลยเอาใส่กระถางใส่ยางรถยนต์นะครับชอบหยิดกรีดอยู่นั่นแหละ โอเคนะครับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับขอบคุณมากครับที่เข้ามารับชมนะครับสำหรับคนที่ชอบปลูกก็อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์นะครับ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปดีๆนะครับในการปลูกของผมอีกต่อไปนะครับสำหรับคลิปหน้านะครับเราจะมาปลูกอะไรกันก็เดี๋ยวค่อยมาติดตามอีกทีนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับบ๊ายบาย